โอเคทีนี้มาต่อ i s a m r ใช่ไหม i s 1สิบประโยค m สิบประโยค r สิบประโยคเริ่มเร็วๆ i s a m r he is he is a boy he is a boy she is a girl ah girl า h she is a girl แล้วอีก he is a he is a student she is a student ได้ไหม เออง่ายไหมง่ายมาก It i t is อ่ะอะไรอีส o กเออ s a i ์อด o กอะไรอี it is a อะไร a p e n ิ i l ฮกะตอ่ะแดีกว่าง่าย a cat a cat ดิี cat อะไรอีก he is a dog อะไรออ d o ็อเอเอออี s ์ใส่ด็อ r s e อรอะไร she is a nurse พยาบาลอะไรอีกชีอ่ะซีแปดแปดแล้วชีอ่ะชีเชอร์เอออะไรอีกชีโซเอร์ได้เหรอเป็นอาหารเหรออ่าได้ได้ไม่เอาีกูเออีง่ายกว่าไหมฮีออ่ะฮีออ่ะ อ่า is สิบประโยค a m สิบประโยค i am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  a beast อะ i am a boy i am ah เกอร์ง่ายง่ายง่าย i am a man i am a woman i am a student i am a doctor I am a teacher I I am a ở a nurse I am a soldier What else? I am a postman. Hope chưa